สวัสดีค่ะครีมนะคะ ก็ปกตินะคะครีมเป็นคนที่ไม่กินกาแฟแล้วก็ anti มากๆ สมัยเรียนคือเพื่อนกินกันคือไม่กินเพราะว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยมีพี่แนะนำมาดูแบบอวบขึ้นนะลองเอาไปกินตอนแรกก็แบบไม่เชื่อ แล้วพอลองเอาไปกินทุกคนไม่ถึงหนึ่งเดือนดูดิกางเกงตัวเนี้ยครีมเคยแบบรูดซิปไม่ได้ ตอนนี้คือมันหลวมมากเอวนะคะ จากประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ เมื่อวานแอบไปเข้าๆเหลือประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วน้ำหนักหายไปสี่เกือบห้ากิโล มันกินง่ายจากที่เราเคยคิดว่ามันจะปวดหัว มันจะนอนไม่หลับใจสั่น ไม่มีปัญหานั้นเลย มันแค่มีความรู้สึกไม่อยากกินอะไร วันหนึ่งคิมกินแบบ น้อยมากๆ ตื่นมากินเลยหนึ่งซองยี่สิบห้าแคล พอมันไม่หิวอะตกบ่ายอะกินอีกซองหนึ่งเท่ากับวันหนึ่งคิมกินแบบห้าสิบแคล แคลน้อยกว่าไข่ต้มอะมีแต่ตัวที่ช่วยลดน้ำหนักกินกาแฟแล้วท้องผูกตัวนี้ไม่ท้องผูกนะคะ เพราะว่ามีไฟเบอร์นะคะ ที่จะช่วยขับถ่ายดีทุกวันค่ะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ดีมากๆ